สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะกับสาขา หน้าอาชีวะนะคะลูกค้า วันนี้มีแหวนน้ำหนัก1 สลึงนะคะ เป็นงานมังกรนะคะลูกค้า มาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะว่า เป็นมังกรแบบไหนนะคะ ก็แถวแรกนะคะ ลูกค้า ก็จะเป็นปั๊มมังกรนะคะ งานสวยนะคะ แถว2นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นตัดลายรอบวงมังกรค่ะ แล้วก็รองลงมานะคะ ก็จะเป็นฉลุมังกรนะคะ เป็นงานปั๊ม แล้วก็ล่างสุดเลยนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นฉลุมังกรรอบวงนะคะ ก็ใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ งานสวยๆนะคะ ราคาไม่แรงน้ำหนัก1 สลึง ลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาชมสินค้าสวยๆแบบนี้ได้ ที่สาขาอาชีวะนะคะ เรามีแบบมีลายให้เลือกหลายแบบนะคะ หรือโทรสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ลูกค้าที่ 056-312-276 นะคะ สวัสดีค่ะ